ทนายสาวเล่าชีวิตรัก สิบสอง ปี กับแฟนที่เป็นนักโทษ สัญญาจะพาเขาขึ้นมาจากโคลนตม คุณบิว เธอเป็นทนายความ อายุ ยี่สิบหก ปี คบกับคุณมอสแฟนหนุ่ม มาได้ สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ตลอดเวลาที่คบกัน ก็อยู่ห่างกันมาตลอด ครั้งแรกสุดที่ห่างกัน เพราะคุณมอสถูกจับกุมในคดียาเสพติด ศาลตัดสินจำคุก แปด ปี แต่ติดจริง สอง ปี หลังพ้นโทษออกมา แฟนก็จับได้ใบแดง ต้องไปเป็นทหารอีก สอง ปี ระหว่างนั้น เธอก็สอบเป็นทนาย ส่วนคุณมอส หลังจากปลดประจำการมาได้ ห้า เดือน ถูกจับกุมอีกรอบ ในคดีความผิดเกี่ยวกับปืน แต่มีรายละเอียดลึกกว่านั้น จึงต้องสู้คดี และเธอก็เข้ามาเป็นทนายความ ช่วยแฟนตัวเองสู้คดี จนสุดท้าย ศาลตัดสินยกฟ้อง เธอก็พาแฟนไปคุมประพฤติ และล่าสุดคุณบิวบอกว่าแฟนมาหาที่ทำงานของเธอที่ศาลจังหวัดพัทลุง แต่ไม่ได้มาในฐานะจำเลยแล้ว มาในฐานะแฟนทนายความ คุณบิวยังบอกอีกว่า สัญญาว่าจะพาแฟนขึ้นมาจากโคลนตมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้